สวัสดีค่ะ ก็พวกเรานะคะมาจากทีมหิ่งห้อยน้อยนะคะ หนูชื่อนางสาวชนประสินแก้วปราง ชื่อเล่นชื่อหนุน
ชื่อเน็กนะครับศิลปวีสุวรรณครับ
ชื่อแบงค์สุธีจทครับ
ค่ะก็สำหรับงานที่เราทำจะนำเสนอเป็นในรูปแบบของแอนิเมชันที่เป็นการ์ตูนแบบแนว motion นะคะ เราจะทำในชื่อหิ่งห้อยน้อยตะลุย New Normal นะคะ ตอนนี้กลุ่มเรายังไม่ได้คิด storyboard ที่แบบชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่าเท่าที่คิดก็น่าจะเป็นสื่อที่ใช้ในการให้ชี้ให้เห็นว่าความร้ายแรงของโลกเนี่ยมันขนาดไหน และความร้ายแรงของ PM 2.5 ซึ่งเป็นมลพิษซึ่งเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มานานแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งมาตระหนักกันทำไมเพิ่งมาคิดตอนนี้ ทั้งๆที่ว่ามันไม่มีใครมาตระหนักในเรื่องนี้ตั้งแต่แรก แต่เรา สร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เห็นถึง ความแบบอันตรายของมัน แล้วก็นอกจากนี้จะเป็นการที่ช่วยในการให้คนเนี่ยนอกจากตระหนักแล้วก็จะหาวิธีป้องกัน หาวิธีแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่มาแก้ที่ปลายเหตุ เราจากนี้ไปถ้าสมมุติว่าโครงการนี้มันสำเร็จ และเราได้ทำสิ่งนี้จนสำเร็จแล้วอ่ะ สิ่งอื่นๆที่จะตามมามันจะเป็นผลดีต่อสังคมอย่างแน่นอนค่ะ ในรูปแบบที่ว่า เราจะนำเสนอโดยใช้สื่อเนี่ยเป็นตัวที่ ช่วยในการให้เยาวชนเนี่ยได้ตระหนักได้คิดได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิกฤตการณ์เกี่ยวกับด้านสุขภาพอะค่ะ ก็คือเราจะมีทั้งหมด 4 ประเด็นนะคะ ที่ว่าเราจะเอามาทำในแอนิเมชันนี้ก็คือ 1 ก็จะเป็นในด้านของโควิด -19 2 ก็จะเป็นในด้านของ PM 2.5 3 จะเป็นด้านสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น และ 4 ก็จะเป็นในด้านเกี่ยวกับสุขภาพในด้านอื่นๆนะคะ ซึ่งในลำดับที่4เนี้ยจะกลายเป็นอินโฟกราฟิก ซึ่งเราจะใช้เป็นสื่อที่อธิบายประกอบค่ะ โดยระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะ ก็จะอยู่ในระยะเวลาประมาณ 1 เดือน แล้วเป็นโครงการต่อเนื่องค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเป็นเด็กและเยาวชนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำเป็นสื่อเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายมากกว่าการที่เราทำเป็นอย่างอื่น แล้วเด็กก็จะมีความสนใจจะมีความที่อยากจะรู้อยากเห็นว่าเนี่ยมันเป็นปัญหานะ มันเป็นสิ่งที่ว่าเราควรต้องทำเช่น PM 2.5 เราก็ควรใส่หน้ากากอนามัยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นในด้านของโควิด -19 ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเช่นเดียวกัน แล้วมันก็จะมีแบบ ไอ้เรื่องแบบนี้ ซึ่งถ้าสมมุติเราทำได้อะมันจะเป็นการที่ช่วยให้สังคมเนี่ย มีโรคติดต่อที่น้อยลงแค่2โรคนี้เท่านั้นที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือว่าจะเป็นโควิด -19
ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ เนื่องจากทางหิ่งห้อยน้อยเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำสื่อเกี่ยวกับประเด็นด้านสังคมที่เกี่ยวข้องกับเด็กอยู่แล้ว อย่างเช่น ครั้งก่อนก็จะมีเรื่องของความรุนแรง หรือว่าไซเบอร์บูลลี่แล้วก็ครั้งนี้ที่เป็นสิ่งน่าสำคัญในโครงการก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพก็เลยสนใจในการทำโครงการนี้มากเลยครับ ในเวิร์กช็อปก็คือเรื่องของการนำเสนอที่มีความเป็นมืออาชีพอย่างมากเลยนะครับสำหรับรุ่นพี่ๆที่มาเป็นตัวอย่าง ได้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของเพื่อนๆและความผิดพลาดหรือว่าการแนะนำในการปรับปรุงงานที่ใช้ในการต่อไปได้ด้วยครับ ตรงนั้นผมจะต้องสร้างความตระหนักให้แก่สังคมได้อย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการเข้าถึงสื่อวัยรุ่นเนื่องจากว่า พวกเรานั้นทำสื่อประเด็นด้านนี้มาก็พอสมควรแล้วนะครับ ผมก็เลยมีความมั่นใจอย่างมากครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ แล้วก็ช่องทางเผยแพร่ผลงานก็คือเว็บไซต์หิ่งห้อยน้อย .com แล้วก็ Facebook หิ่งห้อยน้อย รวมถึง YouTube และ Instagram ของหิ่งห้อยน้อยด้วยครับผมฝากรับฟังรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ